ตัดต่ออันนี้ขึ้นไปก็ได้นะจะได้ไม่งงชั้นเก้าผมตั้งงี้ เนี่ย ชั้นเก้าตั้งผมแบบนี้นะ ชั้นเก้านี่นะผมตั้งผมอย่างเงี้ย ความจริงคุณใช้ใครได้หมดเลยนะใช้พีเด้ก็ไวนะตอนนี้ผมกำลังจะไปหมุนพีเด้เนี่ยจะครึ่งทางอยู่แล้ว เอาไปเล่นดันมังกรโอ้โหทางโหดมากเลยพุ่งทีนี่ <laughs> รู้เรื่องเลยมังกร คุณใช้ใครก็ได้ใช้เอสเทพเจ้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ลินหรอก นะฮะ แต่ว่าที่แนะนำก็คือในตี้ของคุณเนี่ยควรจะมีโนโฮมีตัวต้านอ่ะมันก็ ผ่านไว ผมกดปิดเสียงไปแล้ว พอพอเปิดเสียงรู้สึกเหมือนมันหน่วงๆว่ะผมเล่นเฉพาะในมือถือนะผมไม่รู้นะ ใน พี ซี ไม่เป็นก็ได้แต่พอเราเปิดเสียงในเกมแล้วเหมือนมันหน่วงๆไงไม่รู้ สู้เราไปเปิดเพลงฟังยังจะดีกว่าผมว่านะ ตัวผมเองนะมือถือผมเองนะเพราะมือถือผมราคาสามพันกว่า Samsung เอ สามสาม ผมใช้มือถือเนี่ยเล่นมา เนี่ยครบปีแล้วเดี๋ยวครบปีหารุ่นอื่นใส่ใช้ใหม่ <laughs> ไม่รู้นะมันรู้สึกเหมือนมันหน่วงๆนะอ่ะต่อไปก็ที่มันยากๆนะชั้นสิบ ผมให้ดูเลย อ่าชั้นสิบผมตั้งผมแบบนี้ อ่า นะเนี่ยตั้งอย่างเงี้ย เข้าไปห้ามบังคับใครเลยนะ คุณห้ามบังคับใครนะคุณตีที่เคลนะ เคลระยะสี่เมตรอันตรายนะ <laughs> คุณห้ามบังคับใครเลยนะ คุณใช้ยูริคุณใช้ใครได้หมดนะอย่างที่ผมบอก ตัว damage มันไม่สำคัญอ่ะมันสำคัญที่แผนนะ ห้ามบังคับใครเลยนะชี้อย่างเงี้ย ยืนนิ่งๆไปเลย ถ้าคุณบังคับเดวิดีรูดี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนใครก็โดนไปหมดอ่ะพอโดนแล้วเดี๋ยวก็ลามหมดทั้งสี่คน เนี่ยทริปของชั้นสิบ ใครเลือดลดกดสัตว์เลี้ยงก็ได้ เฮ้ยจริงๆผมต้องไปตั้ง เน้นไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวน้องโคนะ damage เดียวนะอันนี้ผมตั้งผิดผมบอกแล้วผมตั้ง damage หมู่ เอาไอ้เนี่ยมาชี้ไอ้ไอ้ตัวนี้ไว้ ไอ้ตัวน้องเชไว้ คือเอาตัวฮิวที่ใส่ประดับรถเกตอันเตียชี้ไอ้น้องเชไว้ เพราะว่าถ้าไอ้น้องเชมันชุบชีวิตอะเหนื่อย มันก็ไปชุบไอ้ธนูน่ะขึ้นมาอีก <laughs> ก็เหนื่อยอีกนะ เนี่ยคือคารินเนี่ยชี้ไอ้น้องเชไว้อย่างเดียวอะ ไม่สนใจอะอยากให้เขาชุบชีวิตได้ ใส่รถเกติไว้สักอันหนึ่งหรือคุณจะใส่อันก็แล้วแต่แล้วแต่อุปกรณ์ของคุณอำนวยอะ ถ้าถามว่าเออต้องให้ใส่ประดับอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าถามว่าถ้าไม่มีอะ ถ้าไม่มีไม่ผ่านหรือเปล่า เนี่ยอ่ะเนี่ยชั้นสิบ นะฮะชั้นสิบ ผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูแผนก่อนให้อะไรดูก่อนเลยนะการเล่นนะชั้นสิบเอ็ดชั้นสิบสองง่ายขนมไม่มีอะไร นะครับ อืมถ้าคุณอยากโทรคุณใส่ไอ้นี่เข้าไปเลยไอ้อะไรนะไอ้เทพเจ้าอ่ะชั้นสิบสามนะ ชั้นสิบสามนี่ผมเล่นผ่าน อ่ะใส่เอฟเทพเจ้าก็ได้นะไวเลยนะแต่ที่ผมเล่นผ่านผมผมอำอย่างนี้ ใช้แผนแรกใช่ไหมแผนแรกอ่ะ อันแรกนะ นี่ผมตั้งขึ้นมาสูงเลยนี่อย่างนี้เลย ซัดเลย ทิปของชั้นสิบสามมีเท่านี้นะเดี๋ยวผมบอกให้ทิปของชั้นสิบสามคือไอตัวฮิวตัวฮิวนะ ตัวฮิวเน้นประดับอันนี้อย่างเดียว ชั้นสิบสามเป็นใครก็ได้เป็นการเล่นเนี่ยเน้นประดับไอตัวเนี้ยไอประดับที่ชื่อเอ่อเนี่ยแก้วก็ทำไม่เยอะไอประดับที่ชื่อโทสะเนี่ยไอประดับตัวเนี้ย ใส่ให้ตัวฮิวสามชิ้นเท่านั้นพอ ส่วนตัวอื่นคุณจะใช้ใครก็ได้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะ ชี้ไปที่ตัวฮิวแล้วบังคับตัวฮิวเราวิ่งหนี ตัวฮิวเราจะมีเวลาอยู่สิบสองวินาทีที่จะตาย ก่อนที่ตัวฮิวเราจะตายตัวอื่นเราตีฝั่งนั้นไม่เหลือแล้ว จะใช้คารินวิ่งก็ได้ใช้ใครก็ได้นะไอพี่เน่ยิ่งวิ่งไวนะ <laughs> เนี่ยบังคับตัวฮิวเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่งั้นน่ะ คุณไม่ต้องยืนนิ่งหรอก อืมคุณจะกดไงก็ได้แต่ตัวฮิวก็วิ่งไปวิ่งมา ถามว่าทำไมให้บังคับตัวฮิวเจ้าเดโลนเจ้าเซอินเจ้าไข่เนี่ย คุณจะกดสัตว์เลี้ยงก็ได้ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ตัวพวกเนี้ยมันจะต้องมาตีตัวฮิวไง เมื่อมันต้องมาตีตัวฮิวอ่ะไอ้ตัวอื่นเราก็ไล่ตีเขาจนเกลี้ยง ถูกปะตัวอื่นเราใส่ damage เข้าไปเลย นะใส่เอฟเทพใส่ใครก็ได้แล้วแต่คุณจะต้องการเลยใส่ลินนะมันสำคัญที่ตัวฮิวใส่ประดับที่ผมบอกเมื่อสักครู่เท่านั้นเอง อ่ะชั้นสิบสี่นี่ยากนะ ชั้นสิบสี่นี่คือ ที่มันยากเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยของเรามันเป็นฮีโร่ระดับทั่วไป นะโอกาสที่เขาจะตายมันสูง นะอ่ะคุณจะใช้ใครก็ได้น้องโคใช้ใครได้เนี่ยผมเอาเอฟเทพเข้ามาเลยเมื่อกี้เนี่ยก็คือผมเล่นแบบนี้ผ่าน นะ นี่บอกคือฮีโร่ใช้ใครได้หมด อืมแล้วก็คือที่เอาคารินมาเพราะว่ามีชุบหมู่ ก็เท่านั้นเอง ตีไอตัวหายากก่อนเดี๋ยวผมไล่อันดับให้นะ ตีตัวหายากเสร็จปั๊บแล้วคุณก็ไปตีไอตัวที่ชื่อลาเนียเพราะถ้าลาเนียนางอยู่ตัวสุดท้ายนางจะเป็นอมตะ นะฮะลาเนียห้ามตายเป็นตัวสุดท้ายเท่านั้นเองด่านนี้ไม่มีอะไร การผ่านไม่ผ่านอยู่ที่ damage ของคุณ นี่เดี๋ยวผมต้องไปตั้งใหม่หรือเปล่าเนี่ยผมตั้งผิดหรือเปล่า หรือต้องเป็น damage หมู่ ยังไงก็ต้องเป็น damage หมู่อะเลือกอะไรก็ช่าง จำไม่ได้ว่าเลือกธนูหรือว่าเลือกข้างบนไว้ก็ไม่รู้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตีให้ตายไม่ทัน เนี่ยผมก็บังคับแต่คารีเนี่ยวิ่งไปวิ่งมานั้นน่ะใครตายเราก็ชุบ ถูกปะล่ะ ไม่ต้องไปชี้ไอ้ตัวนั้นน่ะเสียเวลา อืมเดี๋ยวเราตีตัวนี้เสร็จเราก็ไปตีไอ้สไปซ์ เออสไปซ์แดงบวก ไอ้ตีลาเนีย ลาเนียห้ามเป็นตัวสุดท้ายด่านนี้ อ่ะอย่างนั้นเราก็ไปตีลาเนีย ลาเนียห้ามตายเป็นตัวสุดท้ายเท่านั้นเองด่านสิบสี่ไม่มีอะไรด่านสิบห้าผมได้ให้ดูไปแล้วเมื่อสักครู่นะแล้วผมก็มาไล่ให้ดูนี่แหละแต่ว่าผมอาจจะตัดต่อไปไว้ข้างหลังก็ได้นะ เพราะตอนนี้ผมงงว่าทำไม เอส เอส สาม ผมไม่เปิดผมจะไปหารูบี้มาหมุน ไอ้เทพเจ้าหน่อยไอ้รูดี้นะ ตอนนี้ก็คือถือว่าได้รอบหนึ่งแล้วอะ น่าจะชนห้ารอบเลยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ลาเนียห้ามตายเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ทำยังไงก็ได้นะอ่ะกดสัตว์เลี้ยงมันก็ได้ ถ้านางตายเป็นตัวสุดท้ายนางเป็นอมตะเท่านั้นเองอ่ะแต่ละด่านนะผมบอกทิปหมดแล้วนะผมคิดว่าไม่ไม่มีอะไรยากเลย รอบนี้นะ อ่ะพลังผมใกล้เจ็ดล้านผมพยายามอัพทุก อย่างแล้วแหละ อืมพยายามไล่ทำเอ่ออะไรทุกอย่างแล้วเมื่อกี้ลองไปหาไอ้พวกเปิด กล่องแคปเปอร์หามาเสริมแกงหินเหลืองโอ้โหออกยากมากเลยนะ แต่เมื่อก่อนเห็นมาเทียสองก้อนสองก้อนนี่นะ แต่พอเราต้องการจะหามันออกยากมากเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปเจอกล่องอะไรมาจากด่านเนี่ยเพราะผมเล่นตอนนี้เล่นในซีซั่นสองไง มีกล่องอะไรมาไม่ได้เปิดเหมือนกันนะ เขาแจกมาตอนไหนยังไม่รู้เลย อ่ะ ผมให้ดูทั้งหมดแล้วเนี่ยพลังของผมอยู่เท่านี้แหละ จะเจ็ดล้านแล้วถามว่าอะไรอัญมณีผมมีเยอะไหมอ่ะผมมีของผมเท่านี้ ให้คุณดูว่ามีระดับไหนที่มันถึงสิบบ้างก็แล้วกันนะ เนี่ยแปดไม่มีสิบมีสิบอยู่แค่อันเดียวคือตัวฮิว เนี่ยส่วนมากผมอัพเป็นแค่เจ็ด พวกนี้เอาไปแค่มีบ้างอะไรนิดหน่อยมีอันนี้อันเดียว ผมมีของผมอยู่เท่านี้ผมเอาไปย่อยอีกสามรอบแล้วนะ <laughs> เนี่ยพลังก็มีอยู่เท่านี้ นะครับผม ไอตัวที่ผมบอกว่าชื่ออะไรนะไอตัวที่ชื่อวาเดอร์ อ่าด่านสิบห้า อัพโจมตีสูงหน่อยนะครับวอเดอร์ เนี่ยผมอัพไปยี่สิบเลยวอเดอร์ นะฮะเพราะว่าเขาเอาไปลดความเสียหายนะ เนี่ย ผมว่าทำพลังผมเต็มที่อ่ะ ผมจัดเมื่อกี้ผมไปทำไอ้อะไรนะไอ้ของอะไรของไอ้ที่ไอ้ที่ไมกันเท่านั้นเอง จัดให้เต็มที่อ่ะ นะฮะ นี่มันผ่านมันผ่านได้อยู่แล้ว นะครับผม ไม่มีคำว่าผ่านไม่ได้ เปิดกล่องเนี่ยหาหินเหลืองเปิดเกียรติเปิดละ เจอไอ้นี่มาอันมาจากไหนไม่รู้อุ้ยอะไรเนี่ย แจกมาตั้งสมัยไหนเนี่ยแจกแน่เลยแบบนี้ไม่ใช่เล่นตามแมปอะ โอเคลองดูนะ อืมเพราะผมเองก็ จะพยายามไปเล่น เอส เอส สาม อ่ะ เพื่อหารูบี้ไปไอ้นี่อ่ะเขาเรียกอะไรหารูบี้ไปหมุนไอ้ตัวรูดี้อ่ะเท่านั้นเองแต่ผมคิดว่าครั้งนี้ผ่านง่ายมากเลย นะ เนี่ย หาหมุนไอ้นี่อย่างเดียว ทีเน่เนี่ยครึ่งทางแล้วเจอไหม <laughs> ดันมังกรโหดมากนะทีนี่ แดงทีดิโถฟาวไป <laughs> ผมใส่ชุบให้กับทุกตัวนะ หลบมังกรคารินตายเราก็ชุบปล่อยไปเลยไม่ต้องไปสนใจ นะครับผม ถ้าเราเอาคารินมานะ ตายปั๊บเราชุบ หรือเราจะกดสัตว์อมตะช่วยก็ได้นะ ไอเออไอไอคารินก็มาชี้ที่คารินใส่รถเกตอันติไว้ เนี่ย พอเสร็จปั๊บก็ชี้ที่คารินความจริงพอไอเนี่ยเกติเนี่ยเราจะต้องดึงทั้งตี้หลบแต่เราใช้สัตว์เลี้ยงหรือว่าตายแล้วเราก็ชุบก็ได้ เพราะรูดี้อ่ะมันห้าร้อยเปอร์มันตีใครใครก็ตาย ถูกไหมล่ะ นี่อย่าลืมคารินนะเพราะคารินมันก็เขาก็ชุบหมู่ได้เหมือนกันนะ เราเอาคารินมาเนี่ยตายก็ชุบ ง่ายๆเลย แต่คุณจะเอาใครมาก็ได้คุณจะเอาไอรีนเอาอะไรเอสเทพเจ้าน้องพี่นี่คุณเอาใครเอาใครมาก็ได้ นะครับผม เนี่ยเขาจะต้องมีการดึงหลบหลบอ่ะแล้วจะเออเพราะว่าไอ้นั่นอ่ะมันตีใครอ่ะก็ตาย นะครับผมไอ้รูดี้อ่ะ ถ้าเกรดอติมันขึ้นอ่ะ มันห้าร้อยเปอร์แต่ถ้าเราขี้เกียจดึงหลบก็เหมือนที่ผมบอกอ่ะเอาคารินมาหรือรอกดสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรนั่น เพราะคารินมานี่มันแน่นอนนะตายก็ชุบจบ ไม่ต้องไปบังคับหลบอะไรให้มันมากมาย นะไอ้ที่เอาวอเดอร์มาไม่ใช่เลยนะวอเดอร์มีลดความเสียหายแล้วเขาเป็น debuff เนี่ยฮีโร่พวกนี้เป็น debuff ของเขาวงกตทั้งหมด ที่ผมเอามา เนี่ยมันจะต้องคอยลากหลบเนี่ยเนี่ย มัวแต่หลบไปหลบมาดีไม่ดีตีไม่ทัน <laughs> สู้ยืนซัดไปเลยตายปั๊บฉันชุบ นะหลบไม่ทันตายยังไงก็ตาย ห้าร้อยเปอร์ <laughs> ให้คุณคิดไว้เลยว่าห้าร้อยเปอร์ ดูดิเขามีอะไรนะ debuff อะไรห้าร้อยเปอร์อะไรของเขาไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวผมลองไล่ให้ก็ได้ทุกดันนะนะมันไม่มีอะไรยากหรอกนะเขาวงกตรอบนี้นะ ผมงงนะไอดีนี้ผมที่ผมเล่นมาเนี่ย มัวมาไล่เล่นไอเรียกว่าอะไรนะอันนี้นะชั้นสิบห้าเดี๋ยวผมให้ดูแผนไปเลยก็ได้นะ ผมใช้แผนนี้แหละ ตัวอุปกรณ์ผมตั้งเท่านี้แหละไอ้นี่ผมก็ไม่มีหินอัพแล้วเนี่ยไอ้พวกรองเท้าพวกนี้ ผมก็ใส่ของผมอย่างเงี้ยนะเอาเท่าที่ผมมีนะ นี่นะชั้นสิบห้าที่ผมเล่นนะ mastery อ่ะผมก็ ตั้งตามมีตามเกิดไอ้ตั้งแบบนี้ ไอ้นี่อ่ะไอ้ห้าสิบในช่องที่สอง มันก็เหมือนเดิม นะฮะพลังบัญชีผมก็ ผมพยายามดันให้ถึงเจ็ดล้านอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ก็ได้เนี่ยผมมาเสียเวลาเล่นไอ้เนี่ยแผนสองเพราะว่าผมไม่รู้ไอดีผมบั๊กหรือว่าอะไรนะ เนี่ยผมเล่นไอ้นี่ไม่ได้ไอ้ด้านสามผมจะหารูบี้ไปเปิด รูดี้สักหน่อยเล่นไม่ได้งง